สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางสักมื้อหนึ่งนะคะ พี่น้อง เบิ่งหั้นเราเบิ่งทางนอกเนาะ เราเบิ่งทางนอกโบสถ์แล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งทางในเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งทางในโบสถ์เนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ว่าความอลังการ ความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเป็นจั่งใด ให้พี่น้องได้มาเบิ่งนำกัน พี่น้องท่านใดก็คันมีความเชื่อก็อธิษฐานเอาในใจ เฮาอยู่หม่องใดก็ได้บุญคือกันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งความอลังการของเพิ่น งามแฮง พี่น้องเบิ่ง เพิ่นนั่นเฮ็ดได้งาม งามสุดๆ งามแฮงนะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งเสานะ เสา นี่ งามหลายพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันเนาะ ว่าความศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่แต่ละอย่างก็ เดี๋ยวข้อยจะมาจุดธูปหม่องนี้ จุดเทียนหม่องนี้ล่ะ Darling, darling, give me coin, please. ข้อยจะมาจุดธูปจุดเทียนหม่องนี้ล่ะ Give me coin, please. I want to put in coin, money. Give me money, please. โอเคเนาะพี่น้อง ข้อยสิใส่เงินไปลงในนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิเอาเทียนเนาะ Where the candle? ข้อยสิเอาเทียนมาจุด The candle here, yeah. ข้อยสิเอาเทียนนี่แหละมาจุดพี่น้องเนาะ พี่น้องมาได้เรื่อง you the same. ข้อยสิเอาเทียนนี่มาจุดอธิษฐานให้พี่น้องนำกันเนาะ พี่น้อง แล้วก็อธิษฐานนำกันเนาะ ว่าเอาบุญมาพอบมาให้พี่น้องทุกคนเด้อ พี่น้องเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ปกป้องสิ่งดีๆนั่นน่ะ Put on here, put on next to me, put next to me, yeah. นั่นแหละ ก็จุดกับพ่อใหญ่แหละเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในนี่ ให้เฮามีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆกับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอันนี้แหละเนาะ ทุกคนที่มาเบิ่งคลิปนี้แหละเนาะพี่น้อง เบิ่งดู ก็จุดอ่ะ บอกเพิ่น ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 ความอลังการของเพิ่นพี่น้องนั่นน่ะ นั่นคือพระเยซูของเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นกึงกางเขน สมัยคนผู้ใดก็เคยได้เบิ่งหนังเรื่องพระเยซูก็สิรู้ว่า เพิ่นนั่นถือกึงกางเขนจั่งซี้เนาะ เพิ่นตอก เอาตะปูตอกแขนเพิ่น เอามือเพิ่นเด้ นิ้ว ฝ่ามือเพิ่น คนที่บ่ค่อยเชื่อในศาสนาเพิ่นแต่สมัยแต่ก่อนเนาะ นั่นน่ะ เพิ่นก็อยู่ในรูปนี้ ทรงจั่งซี้ พี่น้องเห็นบ่ คนก็มาเบิ่งหลาย พี่น้องเห็นบ่ นี่คือพระเยซูนะคะ ผู้ใดเห็นก็อธิษฐานเอาสิ่งดีๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้เห็น ให้เบิ่งทางหลังพี้พี่น้อง เบิ่งทางหลังพี้นำกัน นี่ เบิ่งนำกัน พ่อใหญ่ลาวก็สิมานั่งอธิษฐานหม่องนี้เนาะ พ่อใหญ่ลาวก็นั่งอธิษฐานนะเรื่อง Said pray, pray, pray for everybody.
เพิ่นอธิษฐานให้กับทุกคนเนาะ ให้ทุกคนได้บุญได้กุศลเด้อ มีแต่บุญหลายๆ พ่อใหญ่อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะในโบสถ์นี่ พ่อใหญ่อธิษฐานแล้วทุกคนมากันมาจุดธูปพี่น้อง จุดเทียนจ้ะจุดเทียน ให้ได้บุญนำกันเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งในนี่แหละ ว่าความอลังการของ โบสถ์แห่งนี้เนาะ คาเฟโดเฮาเห็นแต่ข้างนอกเนาะว่างามขนาดใดวันนี้เฮาก็มาเบิ่งทางในเนาะ เฮามีโอกาสมาเบิ่งทางในคือว่าดีมากเลย ลางหม่องเขาก็บ่ให้เฮาถ่ายนะ เขาก็บ่ให้เฮาถ่าย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นนำ เบิ่งทางพุ่นอีก เล็งข้าเมีย พาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นอีกว่าเป็นจั่งใดแน่ พี่น้องเอ๋ย พาพี่น้องมาบุญเอาบุญนำกันนะคะ วันนี้ เอาบุญนำกันกับโบสถ์ Donation หม่องนี้มันตู้บริจาคนะพี่น้อง Can put £5 on there. Donation. Can use my card, darling? Use my card, £5 on there. Use by yeah. สิเฮ็ดบุญก่อนพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดอันธนาคารได้เนาะก็สิเฮ็ดของข่อยเอาของเอาธนาเอาอัน ATM ข่อยเฮ็ดเนาะก็จะเฮ็ดบุญก่อน เฮ็ดจัก5 ปอนด์เนาะ เฮ็ดบุญออนไลน์เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ฝรั่งเฮ็ดบุญออนไลน์ก็ยังได้เด้บางทีนะ นี่ thank you สิ ไปแล้วพี่น้องก็เฮ็ดบุญนำเพิ่นแหละเนาะ ข่อยอธิษฐานให้ทุกคนเฮ็ดบุญให้ทุกคน พี่น้องได้บุญนำกันเนาะนี่ก็เฮ็ดบุญ นี่นะการกุศลบริจาคเนาะก็วัด เนี่ยการกุศล donation พอ เฮ็ดบุญแล้วจ้ะ พี่น้องได้เบิ่งทั่วๆเนาะ นี่ วันนี้เป็นจังซี่พี่น้องเบิ่งดู ให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วๆ
Why are we here? Why are we in here?
ทั้งพี่กันหลายพี่น้องได้เบิ่ง หม้องนี้บางคนเขามาสวดเขาสิมานั่งหม้องนี้เนาะหม้องอื่นนี่แหละเขาสิมาสวดกันเขาสิมานั่งหม้องนี้เต็มเลย พี่น้องเบิ่งดู เขาก็สิมานั่งสวดกันหม้องนี้ ปกพระปกเป็นพระเพิ่นนะเพิ่นก็สินั่งหม้องนี้ priest ฝรั่งก็เอิ้น priest เนาะนี่เขาสินั่งหม้องนี้ ยามเพิ่นมีงานใหญ่ๆโตๆนะเพิ่นก็สิมานั่งหม้องนี้ ไปเบิ่งทางหน้าผลงามๆพี่น้อง ไปเบิ่งทางหน้าว่าเป็นจังไดแน่ เฮาก็บ่กล้าเว้าแฮงนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่สถานที่เงียบเนาะสถานที่ แต่เรื่อง look this one please.
It's what?
This one Pope, yeah, explain to me please. What this one? Who did this? I think Pope, yeah.
Bishop of Gloucester, Bishop of Lichfield and Bishop of Coventry.
อ๋อ Bridget ว่า
Bishop.
Bishop อ๋อพระเพิ่นพี่น้องก็จะเป็นอันคันเป็นบ้านเฮา Bishop ก็เป็นบ้านเฮากันวันเขาเฮ็ดรูปไว้ก็จะเป็นพระอันเอิ้นหยังเนาะที่บ้านพระใหญ่นะ พระใหญ่ของจังหวัดนี้เนาะเอิ้นบ่ถูก <laughs> โทษทีนะพี่น้องเนาะอันนี้อ๋อเพิ่นก็เฮ็ดป้ายไว้นะพี่น้องเนาะก็พาพี่น้องมาเบิ่งหลายๆอย่าง พี่น้องอธิษฐานเอาบุญนำกันนะคะ อธิษฐานเอาบุญนำกันวันนี้โชคดีนะได้มาถ่ายทางในนำ Who is it? Who did this? Look that one. Who that one? Thomas?
Thomas Highroad.
What he doing? What he done? อันนี้คือจังของจริงแต่พี่น้องเอ๋ยเบิ่งดู Look like the real one ไง Look like the real one. เหมือนของจริงนะคือพี่น้องคือของจริงขนาดเบิ่งดูพี่น้องคือของจริงเลยเนาะคือขนาดคือของจริง เป็นปูนเนาะหรือเป็นปูนแล้วยังไงหรือจะเป็นไม้หรือจะเป็นของจริงเฮาก็บ่รู้นะพี่น้องเนาะข่อยก็บ่กล้าจับ <laughs> แต่รู้ว่าเฮาศรัทธาเพิ่นเนาะก็สิมีพวกกันใหญ่ๆโตๆเพิ่นเนาะอยู่นี่เนาะเฮาไปเบิ่งทางในต่อจ้ะพี่น้องไปเบิ่งทางในต่อว่าเป็นจังไดมีอิหยังแน่ ไปเบิ่งทางในต่อ ดีใจนะก็ได้มาจังซี่นะก็ดีใจก็เป็นคนที่มักมาจังซี่ก็ดีใจถึงว่า เฮาสิบ่ได้ไป <coughs> นี่หม่องนี้พี่น้องหม่องนี้หม่องคือ นี่ เข้าไปอันเทิงๆนะเขาบอกแต่ต้องซื้อตั๋วไปหม่องนี้นะซื้อตั๋วขึ้นไปเทิงๆนะ ขึ้นไปเทิงๆที่เพิ่นนั่นที่ส่องเบิ่งสูงๆนะคนสามารถขึ้นไปได้แต่เราต้องซื้อตั๋วเนาะ ไปเบิ่งเมืองเพิ่นไปเบิ่งโตเมืองเพิ่นว่าเป็นจังใดจังใดเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้ก่อน ว่าเป็นจังใดเดี๋ยวจังค่อยสิไปนั่งอธิษฐานจักหน่อยนึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ คนเฮา พี่น้องเฮาก็มาจุดเทียนอีกเนาะสิมาหาหม่องจุดเทียนก่อน จุดเทียนอีกเทียนนึงจ้า ก็สิมาจุดเทียนอีกหม่องนึง เนาะขอให้ได้บุญกุศลหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เนี่ยจุดเทียนอีกธูปดอกหนึ่งจ้ะ ปักไว้ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จผลในชีวิตนะคะ จุดเทียนก่อนพี่น้อง ทุกคนอธิษฐานในใจเด้อพี่น้องเด้อ อธิษฐานในใจขอให้ได้บุญบุญกุศลนำกัน พี่น้องเบิ่งแน่ นี่อันนี้ก็เป็น ก็สิแม่นหลุมฝังศพเพิ่นเด้อเนาะ หลายอย่าง ให้พี่น้องได้มาเบิ่งนำกัน เบิ่งความงามนะพี่น้องเนาะ อยากพี่น้องได้เบิ่งความงามนำกันนี่แหละยังเฮ็ดมาจังซี่ You can go in there. โอ้พี่น้องก็เข้ามานี่จักหน่อยก่อน มาถ่ายเพิ่นให้พี่น้องได้เห็นเนาะ โอ้ นี่พี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งเทิงๆเนาะพี่น้องเนาะ ความอลังการความ งามนะพี่น้องได้เห็นพี่น้องได้เบิ่งเนาะ พี่น้องได้เห็นนำกัน พี่น้องจะได้บุญนำกันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องทุกคนก็ได้บุญนำกันนี่แหละ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องทุกคนก็ได้บุญนำกัน พี่น้องเอ๋ย บุญกุศลเนี่ยให้ทุกน้องได้พี่น้องได้นำกันทุกคนเด้อจ้าเด้อ ให้พี่น้องได้นำกันทุกคน ให้พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ หมองเขานั่งเนาะหมองเขานั่งหมองที่ เขามานั่งสวดนะพี่น้องบ่ก็จะนั่งสวดปกพระปกหยังปกยามก็มีงานสำคัญสำคัญเนาะ ปกกษัตริย์ปกหยังก็มามันคือจัง ในอันพระราชพิธีหยังของกษัตริย์หลายๆอย่างที่เป็น มีอันเด็กน้อยมายืนแล้วก็สวดนะฮ้องเพลงนะ หมองนี้ก็จะเฮ็ดจังซี่นะพี่น้องบ่ งามเป็นหมอนเป็นหยังเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนจักหน่อย ในโบสถ์เพิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้พี่น้องได้บุญได้กุศลได้กรรมกันกันเด้อ ขอให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนำกัน พี่น้องเห็นบ่ เขาเห็นก็ปั้นรูปจังซี่ไว้นานๆท่านโลงศพ บ่รู้ก็สิเอิ้นโลงศพแต่เนาะก็จังก่อยก็ว่า <laughs> กษัตริย์เพิ่นเนาะพี่น้องกษัตริย์เพิ่นกษัตริย์โพป นะ กษัตริย์ของพระ พี่น้องเห็นบ่มาสิบ่เบิ่งมื้อนี้ ให้เบิ่งทั่วๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแล้วจะได้เบิ่งทั่วๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วๆนำกัน พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งทั่วๆนำกัน นาเล็ง นาเล็ง come here again one more time one more time ให้จุดธูปอีกทีหนึ่งพี่น้อง จุดธูปอีกทีหนึ่ง จุดอันนี้ละ จุดมอง จุดน้ำกันกับพ่อใหญ่ อีกทีหนึ่งนะพี่น้อง เอาลูกๆ จุดกลางกับพ่อใหญ่น้ำกัน พี่น้องอธิษฐานอันน้ำกันได้จ้ะเด้อ เฮ็ดบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญนำกันได้บุญนำกันทั่วหน้า ให้พี่น้องได้เฮ็ดบุญทั่วหน้าเนาะ พ่อใหญ่ก็จะมาเขียนชื่อลงนำเพิ่นเนาะ เขียนชื่อว่าเฮามาเฮ็ดบุญนำวัดนี่เนาะเฮามาเฮ็ดบุญนำโบสถ์นี่เนาะ เขียนชื่อว่าเฮามาเบิ่งเฮามาเที่ยวเฮาได้มาฮอดนี่ก็มีชื่อนำเขา นั่นล่ะพี่น้อง เห็นนำกันนะคะ ได้มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังได อันนี้ก็เป็นเทียนของข่อยกับพ่อใหญ่จุดคู่กันพี่น้องเห็นบ่ ของพ่อใหญ่กับข่อยจุดคู่กันข้างแก้วนะ จุดคู่กัน อันนี้ก็เป็นเทียนของพ่อใหญ่ของข่อยจุดคู่กันพี่น้องบ่ นี่แหละจุดคู่กัน นี่แหละพ่อใหญ่ก็เขียนแล้วแล้ว ก็สิไปแล้วเนาะมันนี่ตอนนี้เขาก็สิไปละ เขาก็สิออกไปทางนอกแล้วพี่น้อง ออกไปทางนอกโอ้ มองนี่พี่น้องให้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งหมองนี้นี่ เนนบ่เขาเฮ็ดรูปปั้นนั่น มองพระเยซูเนาะพี่น้องเนาะ นี่มองพระเยซูเป็นถือกึ่งกางเขนมาเด้อพี่น้องบ่ มองพระเยซูเป็นถือกึ่งกางเขนไว้พวกทหารเอาเพิ่นมากึ่งกางเขนนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ละพี่น้องได้เบิ่งเนาะได้โตนเพิ่น แต่จังใดเพิ่นก็มีบุญหลายเนาะ อันจังใดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องTAN Traveler คนเดินทางด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาเอาบุญนำกันนะคะมาทำบุญด้วยกันจ้า โอเคจ้าสวัสดีค่ะ